Green Report วันนี้นะคะเป็นการออกแบบผังเมืองแต่จะพิเศษยังไงนั้นติดตามกับพี่บอยเลยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พาไปดูการออกแบบผังเมืองเฉพาะชุมชนครับ ที่เน้นเรื่องของการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมวิถีชีวิต และที่สำคัญเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย เป็นที่ไหนติดตามกันครับ การศึกษาออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา เป็นโครงการล่าสุดที่ออกแบบเพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาชุมชนริมกว้านพะเยา ศูนย์กลางของเมืองให้คงความเป็นเมืองแห่งความหลากหลายของภูมินิเวศของการอยู่อาศัย ที่มีอัตลักษณ์ท้องถิ่น สถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อมที่ดีเอาไว้ ให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงของเมือง
ก็มีการออกแบบนะครับโดยเฉพาะระเบียงกว้านระเบียง ทางปรับปรุงภูมิทัศน์รอบกวานนะครับเริ่มตั้งแต่อย่างที่ท่านเห็นนะฮะก็คือ ตรงพระธาตุอนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองจนถึง ท่าเรือนะท่าเรือซึ่งตอนนี้เราได้ออกแบบ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็อนาคตเนี่ยกรมโยธาจะสนับสนุนเรื่องของงบประมาณในการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อไป
การปรับปรุงฟื้นฟูหลักๆแล้วจะอยู่ตามแนวพื้นที่สาธารณะรอบกวานพะเยา ย่านพาณิชยกรรมเมืองหรือประตูชัย ชุมชนประมงประตูเหล็ก เมืองเก่าฝั่งตะวันตก และชุมชนหน้าเมือง
ด้านการพัฒนากว้านพะเยาอย่างยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะทางรถไฟรางคู่สายเด่นชัยเชียงของซึ่งจะผ่านจังหวัดพะเยาสามจุดด้วยกันนะครับตรงนี้ก็จะเสริมศักยภาพของจังหวัดพะเยาในอนาคตครับการพัฒนากว้านพะเยาอย่างยั่งยืนวันนี้มีการจะทำแผนห้าปีบรรจุไว้เพื่อที่จะทำแผนงานโครงการพัฒนาให้กับพี่น้องชาวพะเยาต่อไป
กรมโยธาธิการและผังเมืองตั้งเป้าพัฒนาผังเมืองเฉพาะจังหวัดละหนึ่งผังเมืองเฉพาะภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พื้นที่สีเขียวนะครับพื้นที่ที่อนุรักษ์นันทนาการและก็สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยถือเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มันมีความสำคัญมากนะครับซึ่งถ้าระบุอยู่ในรายละเอียดอยู่ในผังเฉพาะและได้แล้วเนี่ยนะครับในการพัฒนาหรือการอนุรักษ์หรือการที่จะทำให้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมีความโดดเด่นชัดเจนขึ้นในแง่ของการนันทนาการเป็นที่โล่งเป็นที่ส่งเสริม สภาพคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็จะทำได้ได้ได้ชัดเจนขึ้นครับสวนสาธารณะเราก็จะออกแบบผังเฉพาะนั้นเป็นลักษณะของเป็นสวนเป็น สีเขียวพื้นที่สีเขียวเพื่อนันทนาการแต่ถ้าไปเลือกพื้นที่ที่เป็นชุมชนเก่านะครับเป็นเมืองโบราณอะไรต่างๆเมืองอนุรักษ์เรื่องของอาคารต่างๆเนี่ยเราก็จะออกแบบฟังก์ชันเมืองเป็น แหล่งท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นนะครับ
การพัฒนาเมืองจะเป็นไปแบบการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ ผังเมืองเฉพาะชุมชนนี้นะครับอยู่ระหว่างการผลักดันให้เป็นกฎหมายนะครับซึ่งสามารถจะให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานนั้นครับไปของงบประมาณมาพัฒนาชุมชนแต่ละชุมชนได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่บอย